เหียนไอ้เหียนไปพายเรือเป็นหมู่พี่อ้ายมึงแน่นี่
เป็นหยังเย้ย เป็นหยังเกาะ
ไปพายเรือให้พี่อ้ายมึงแน่
ไปกับไปนั่นตัว
เอาคันซั้นเจ้าเอาลูกไว้เดี๋ยวข้อยไปกับน้าก็ได้คันซั้น
สิบ้านนี่ติพี่อ้าย ปลาหลายให้ขาดวู้ยปลาหลายๆซะล่ะ อู้พุ่นน่ะปลาว่อนกันเต็มอยู่ดึกได้บ่ได้บ่
ปุย ปุย
ปลาบูติพี่อ้าย
สิเฮ็ดจั่งใดน้อ